รู้สึกว่าเราแตกฉานกับเทคนิคมากๆเลย จะให้เราสอนเรื่องเทคนิคอะไรเนี่ย สอนได้หมดเลยนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำไมเรายังเทรดไม่ได้วะ มีใครที่เป็นแบบนี้อยู่บ้างไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณเดินเข้ามาถามว่า เฮ้ยทำยังไงถึงจะเทรดสำเร็จ ฟินจะบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรมากเลยค่ะ มันมีแค่วงกลม สาม วงนี้เอง วงแรกนะคะ มันคือ skill set ค่ะ skill set ก็คือเทคนิคต่างๆ ที่เราใช้ในการเข้าเทรด วงถัดมาค่ะ มันคือในเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยง การบริหารพอร์ต หรือว่าการ money management เอ็ม เอ็ม นั่นเอง ส่วนวงที่ สาม นะคะ มันคือ mindset ค่ะ ฟิล์มให้ทุกคนเนี่ยให้คะแนนสมมุติว่า สาม วงเต็มร้อย รวมกันนะ รวมกัน สาม วงเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณให้ความสำคัญกับแต่ละวงกี่เปอร์เซ็นต์คะ ฟิล์มจะเล่าให้ฟังง่ายๆแบบนี้ว่าเมื่อก่อนนะ ที่ฟิล์มเข้ามาในตลาดใหม่ๆ ฟิล์มไม่สนเลยว่าวงกลมอีก สอง วง ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ็ม กับ mindset ฟิล์มจะเป็นยังไง ฟิล์มสนใจแค่อย่างเดียวคือ ฉันจะต้องเทรดยังไง เทคนิคมันจะต้องเป็นยังไง เราก็จะไปให้ความสำคัญกับ skill set ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำอีก สอง วงนี่ไม่คืออะไรไม่รู้ไม่สน แล้วพอฟิล์มเรียน skill ไปเรื่อยๆ มาจนถึงจุดหนึ่งที่เราแบบรู้สึกว่าเราแตกฉานกับเทคนิคมากๆเลย จะให้เราสอนเรื่องเทคนิคอะไรเนี่ยสอนได้หมดเลยนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำไมเรายังเทรดไม่ได้วะมีใครที่เป็นแบบนี้อยู่บ้างไหมคะ แล้วฟิล์มก็มาเจอว่า อ๋อ จริง ๆ แล้วการเทรดอ่ะ มันไม่ได้มีแต่เรื่องเทคนิค มันไม่ได้มีแต่เรื่อง skill set มันยังมีการ เอ็ม เอ็ม มันยังมีเรื่องของ mindset ที่เราอาจจะต้องเรียนรู้ด้วย พอเราเริ่มเปิดใจ ผลลัพธ์เราเปลี่ยน พอเราเริ่มมี mindset ที่ดีขึ้น พอเราเริ่มมีการบริหารจัดการความเสี่ยงที่ดีขึ้น เริ่มคำนวณหลอตเป็น เริ่มกดตามความเสี่ยงที่เรารับได้ พอร์ตถึงจะโตสำหรับฟิล์มนะ ถ้าเกิดว่าถามว่าเราให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุดนะคะคำถามเดียวกันกับที่ถามทุกคนเมื่อกี้เนาะฟิล์มจะให้ความสำคัญกับ skill set ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะจากประสบการณ์ที่ฟิล์มผ่านมาด้วยตัวเองหรือจากนักเรียนของ Bravo อะค่ะ เราเห็นเลยว่า skill set เนี่ยให้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอ ส่วนลำดับถัดมา เอ็ม เอ็ม ค่ะ ฟิล์มจะให้ เอ็ม เอ็ม อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์และที่เหลือแน่นอนค่ะ ฟิล์มให้ในเรื่องของ mindset ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ skill set เราอะเต็มร้อยแต่เราขาดอีก สอง วงเราก็เทรดไม่ได้อยู่ดี แต่พอเราเทียบกับนักเรียนหรือว่าใครหลาย ๆ คนที่แบบเฮ้ยเข้ามาเรียนอย่างเงี้ย บางทีอะเราเป็นคนสอนนะ เราเป็นโค้ชนะ เราเห็นแล้วว่าเขาอะเทคนิคแบบไม่ได้เลยอะโอเคแหละ รู้เรื่องของ demand supply นะ แต่เรื่องอื่นๆอะแทบจะไม่ได้เลย แต่ทำไมเขาถึงเทรดได้ แล้วฟิล์มก็เลยได้ลองพูดคุยกับเขาหลาย ๆ คนนะคะ สิ่งที่ฟิล์มเห็นคือเขามี mindset ที่ดีมาก เขาไม่มีความขาดแคลนเลยแม้แต่นิดเดียว เขาเข้ามาเทรดเขาไม่ได้หวังว่าเฮ้ยฉันจะต้องร่ำรวยหรือฉันจะต้องเทรดชนะทุกไม้ ไม่ แต่เป็นการที่เขาอะเข้ามาสนุกกับการเทรด และเขาปล่อยใจ flow อะเขาปล่อยวางกับผลลัพธ์นึกออกไหมคะ กดตรงไหนก็บวกอะเคยเจอคนแบบนี้ไหมทั้งๆที่ skill set ไม่ดีนะ และคำถามถัดไปคือ ถ้าแต่ละวงเต็มร้อยคะแนน คุณ ได้กี่คะแนนแล้วคะ เรายังขาดจุดไหนไปที่เราจะต้องเสริมที่เราต้องเติม เราลองมาทบทวนตัวเองกันหน่อยแล้วเราจะได้รู้ว่าเออเรายังขาดอะไรอยู่ เราจะต้องเสริมตรงไหน โอเคไหมคะ ในเรื่องของ skill set เนี่ยฟิล์มไม่เป็นห่วงหรอก เพราะมันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ เรียนรู้ฟรีจากหน้าเพจก็ได้ สัมมนาฟรีๆของ Bravo เนี่ยมีเยอะมากนะคะ แต่ในเรื่องของ เอ็ม เอ็ม แล้วก็ Mindset เนี่ยฟิล์มอยากให้ทุกคนน่ะเสริมจริงๆนะคะ เพราะมันสำคัญมากๆเลย ล่าสุดนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะ เราจะมีคอร์สเรียนสดนะคะ ชื่อว่าจูนสมองกับเทรดเดอร์พันล้านนะคะ เราจะไปเจอกันนะคะที่บัณฑิตยูนิเวิร์สนะคะโอ้โห ดินแดนแห่งความมั่งคั่งของอาจารย์บัณฑิตนะคะ อาจารย์เต้ยเนี่ยจะเป็นคนถ่ายทอดนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์เต้ยคิด อาจารย์เต้ยทำ mindset อะไรต่างๆ รวมถึงการ money management ในแบบของอาจารย์เต้ยด้วย ทำยังไงที่เราจะปั้นพอร์ตได้ โอ้โห เวอร์วังอลังการแบบอาจารย์เต้ยแบบนั้น เขาจะมาคลายตะขาบนะคะ ให้กับทุกคนในวันนั้นนะคะ จูนสมองกับเทรดเดอร์พันล้าน ถ้าเกิดว่าใครสนใจ อยากจะเติมวงกลมอีกสองวงในเรื่องของ mindset แล้วก็ เอ็ม เอ็ม เราไปเจอกันได้เลยนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ เงื่อนไขทำยังไงบ้างนะคะ ลองทักแอดมินไปได้เลยนะคะ วันนี้ฟิล์มก็มาแบ่งปันในเรื่องนี้ให้ทุกคนเนี่ยลองรีวิวกับตัวเองดู แล้วถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วว่าเฮ้ยฉันควรจะต้องเติมนะ ก็มาเจอกันได้เลยนะคะ